สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Torchlight Infinite นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะตอนนี้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการใน store ประเทศไทยแล้วนะครับทั้ง Android iOS แล้วก็เวอร์ชัน PC เลยนะครับจุดเด่นหลักๆของเกมนี้เลยนะครับก็จะมีสกิลให้เราเลือกแบบเยอะมากๆเลยท่านผู้ชมครับแล้วก็มีทักษะหรือว่าสกิลเสริมเพิ่มเติมอีกเยอะเช่นกันเนาะไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติโจมตีเวทหรือว่าการแช่แข็งต่างๆก็มีนั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในเกมกันเลยเรามาดูอาชีพแรกกันเลยนะครับผมในส่วนของตัวนี้นะครับก็คือ Berserker นั่นเองเนาะก็ค่อนข้างถึกเลยท่านผู้ชมครับก็โจมตีค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วก็จะมีสกิล ulti ที่สามารถโจมตีได้รวดเร็วนะครับมีการโดดโจมตีด้วยนะต่อมานะครับผมสายปืนนั่นเองเนาะใครที่ชอบโจมตีระยะไกลนะครับอาชีพนี้ก็ค่อนข้างเหมาะนั่นเองเนาะก็จะมีทั้งปืนสายฟ้าปืนแช่แข็งถัดมาอีกก็จะเป็นจอมเวทไฟนะจะมีทั้งไฟมีทั้งน้ำแข็งท่านผู้ชมครับแบบนี้เลยนะเป็นจอมเวทสาวนะครับถัดมาอีกนะครับเหมือนเป็นนักท่องเวลานะครับจุดเด่นของตัวนี้ก็คือสามารถแยกร่างได้เห็นไหมครับเนี่ยจะมีแยกร่างแบบนี้เลยนั่นเองท่านผู้ชมอาชีพสุดท้ายนะครับผู้บัญชาการนะครับอาชีพนี้จะเป็นสาย summon นะครับหรือ summoner นั่นเองท่านผู้ชมครับสามารถเรียกพวกหุ่นยนต์ต่างๆขึ้นมาต่อสู้ได้นะครับค่อนข้างดีเลยสำหรับสายนี้เนาะใครที่ชื่นชอบการ summon เป็นชีวิตจิตใจเนาะ เมื่อเราได้อาชีพที่เราต้องการแล้วนะครับกดถัดไปนะทำการใส่ชื่อตัวละครให้เรียบร้อยอะไรทำนองนี้เราก็สามารถเข้าไปเล่นได้เลย ถ้าเราอยากจะสร้างตัวละครเพิ่มทำไงได้บ้างนะครับก็ให้กดตรงนี้เนาะปุ่มตัวนี้ท่านผู้ชมครับก็จะมีคำสั่งบวกแบบนี้ขึ้นมาเนาะเราสามารถสร้างตัวละครเพิ่มเติมได้เลยนั่นเองเนาะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ gameplay กันครับ โอเคครับผมนี่ก็อยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะผมเลือกในส่วนของตัวอาวุธตัวนี้มานั่นเองท่านผู้ชมครับนี่ปืนแบบนี้เนาะ โอเคลองมาเล่นกันดูเนาะบรรยากาศกราฟิกก็จะเป็นสไตล์การ์ตูนนะครับแล้วก็นะตอนนี้เกมแนวเนี้ยที่เป็น Action สไตล์แบบคล้ายๆพวก Diablo หรืออะไรแบบเนี้ยกำลังมาแรงด้วยนะตอนนี้นะครับก่อนหน้านี้ก็จะมี Undecember ที่เปิดไปใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่เปิดวันเดียวกับ Undecember นะแต่ผมอาจจะลงคลิปช้านิดนึง เนาะแล้วก็ค่อยๆสำรวจตัวแผนที่ไปเรื่อยๆนั่นเองท่านผู้ชมครับดูตรง quest ด้วยนะว่าเขาให้ไปสำรวจทางไหนเพราะฉะนั้น เราจะได้ไม่ไปวิ่งผิดทางนั่นเองท่านผู้ชมนี่มี skill สายฟ้าเด้งดึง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  อ่ะโยนไป บอลสายฟ้านั่นเองแล้วก็มี skill dash ที่ผมใช้เนาะเอาไว้หลบหนี เหมือนเล่น MOBA ไหม <laughs> ทำนองนั้นนะมีทั้งหมด3 skill นะครับก็มี skill อีกอันนึงก็จะเป็น skill เพิ่มเลือดที่คนส่วนใหญ่ก็จะใช้กันเนาะ อ่ะ dash นี่ครับนี่ พอเวลาเลือดแบบไม่ไหวแล้วค่อย dash ออกมาเติมเลือดนั่นเอง โอเค ฟึบฟึบ อ่ะ นี่ครับ นี่นี่ นี่นี่โจมตีไป ฟึบฟึบ โอเคเดี๋ยวเรากำลังโจมตีกันต่อ ยืนโจมตีไกลๆเนาะแล้วของผมนี่เวลาที่โจมตีนะครับจะมีการติดแช่แข็งด้วยนะถ้าสังเกตดีๆนะครับมีโอกาสติดไง ไม่ได้ติดทุกนัด เอาสายฟ้าไปเอาสายฟ้าบอลไปบอลสายฟ้าไป นี่ครับนี่ทำอะไรอยู่ข้างในครับ หมดหรือยังเอ่ย เดินกันต่อเลยนะครับคอยสำรวจไปเรื่อยๆเลยนะ ยิงอะไรวะเนี่ย โอ้ยโดน โดนโดนโดน จริงๆมันมีพวกเขาเรียกอะไรอาณาเขตด้วยนะเพิ่มพวกบัฟต่างๆนะแต่ผมไม่ชอบใช้นะ แบบนี้ดีกว่า โอเค กดดูด้วยนะครับเขาให้เราไปทางไหนนะเราจะได้ไม่ไปผิดทางนะผู้ชมครับเนี่ยถ้ามาผิดทางแบบนี้แล้วเราไม่ควรไปต่อนะมันจะเสียเวลา โอเคดูด้วยนะครับเมื่อกี้ก็ลืมกดตรง quest ดูนะครับว่าเขาให้ไปตรงไหน เนี่ยมันมีทางเพิ่มเติมมาอีกนะ ทางมันมีเยอะนะผู้ชม นี่ครับนี่ อุ้ยโดน เยอะเยอะเยอะ ถ้ามีคนถามว่าสมมติว่าตัวละครตายแล้วจะไปตรงไหนมันจะไปเกิดจุดเริ่มต้นเลยนะครับแล้วก็เดินมาใหม่เนาะเกิดในแมปนี้แหละนะครับแต่ว่าเกิดตรงทางเริ่มที่เราเดินมาตอนแรกเลยท่านผู้ชม เพราะงั้น อย่าตายจะดีกว่ามันเสียเวลาเดินแค่นั้นแหละ ตัวผมค่อนข้างบางนะในส่วนของตัวที่เลือกมาเนี่ย รู้สึกโดน damage มอนนิดหน่อยนะ ก็เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม นี่ครับ นี่นี่นี่ เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆสักระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะมีการต่อสู้กับพวกบอสอะไรแบบนี้ด้วยนะครับอันนั้นอาจจะต้องใช้ทักษะในการเล่นนิดหน่อยนะครับไม่ได้ยากจนเกินไปเนาะ มันก็มีฟื้นคืนชีพอยู่ท่านผู้ชมครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรขนาดนั้นแต่ไม่รู้ว่าเล่นไปไกลยังมีขนาดนี้หรือเปล่านะในส่วนของการฟื้นคืนชีพนะ นี่ โอ้ย ดูดิ โดนแค่นี้ลดเกือบครึ่งหลอดอะ ฟึบโอ้ยโดนเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีการฟื้นคืนชีพประมาณนี้แล้วกันเนาะในส่วนของตัว gameplay นะครับเดี๋ยวเราไปดูระบบที่น่าสนใจภายในเกมกันครับ ทีนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวระบบที่น่าสนใจภายในเกมกันเนาะให้เปิดด้านขวาบนเลยนะครับมาที่ระบบแรกที่น่าสนใจก็คือเป็นระบบ skill นะครับ skill ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ค่อนข้างเยอะเนาะเรากดเปลี่ยนอย่างเช่นเลือกตัวนี้นะครับเรากดเปลี่ยนได้เลย นี่ครับมีในส่วนของตัว skill ให้เลือกมากมายตรงนี้เป็นภาษาไทยแล้วลองอ่านแล้วเลือกกันดูเลยท่านผู้ชมครับ เราเลือกกันได้เลยเนาะตรงนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นกันเนาะตัวด้านบนนะครับจะเป็นทักษะเพิ่มเติมหรือว่า skill support เพิ่มเติม support skill นี้นะลองอ่านดูได้นะครับสำหรับตัวนี้เนาะก็จะมีรายละเอียดการ support นะครับผมก็เพิ่มในส่วนของตัว damage 15% สำหรับ damage แช่แข็งนะครับก็อันเนี้ยใช้คู่กันก็คือค่อนข้างเหมาะอยู่แล้วนะ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นกระจายก็ได้นะครับแต่ damage ลดลงไม่โอเคแล้วก็ เล่นเป็นสายน้ำแข็งดีกว่านะครับตัว skill ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นกันนะครับแล้วก็จะมี skill เยอะมากท่านผู้ชมครับเนี่ยเห็นป่ะที่ผมบอกนะครับมันจะปลดล็อกตามเลเวลแล้วก็ตรงเนี้ยเขาจะเปิดร้านค้า skill ให้อัตโนมัติเลยนะครับเราไม่ต้องเดินไปที่ NPC นะครับตัวนี้ดีมากเนาะตัวนี้เหมือนกันนะครับมี skill เยอะมากนะที่เป็นจุดเด่นของเกม เนาะหลักๆ skill ก็จะมีประมาณนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวต่อมานะครับเรามาดูการ อัปเกรดเพิ่มเติมนะครับพวกคุณสมบัติตรงนี้นะครับยังไม่ปลดล็อกเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวพรสวรรค์นะครับที่เราจะอัปเกรดเพิ่มเติมเนาะตัวนี้มันจะมีทักษะที่แตกต่างกันไปเช่นตัวนี้เพิ่ม damage นะครับตัวนี้เพิ่ม Max HP นะครับตัวนี้เพิ่ม damage ฟ้าผ่าหรืออะไรแบบนี้นะท่านผู้ชมครับแล้วก็เราจะอัพเลเวลถัดไปเราดูด้วยนะ มันจะมีเงื่อนไขอยู่ด้านบนเห็นปะ เราต้องอัพตรงนี้ให้ได้3แต้มก่อนเราถึงจะสามารถอัพอันนี้ได้แบบนี้ แล้วเราจะอัพอันนี้ได้นะครับเราต้องอัพอันนี้ให้ได้6แต้มก่อนนะครับเราถึงจะสามารถอัพอันนี้ได้เนาะถ้ามันเชื่อมต่อกันแบบนี้เนาะดูบนหัวด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับ เนี่ยมันจะมีแต้มบอกอยู่เนาะ ประมาณนี้นะครับส่วนการอัปเกรดตัวละครอัปเกรด skill นะครับให้เราสังเกตตรงเนี้ย เนี่ยรูปบอกตัวนี้ท่านผู้ชมครับมันจะมีบอกอยู่นะว่าให้เราทำอะไรนะครับอันที่เรายังไม่ได้ทำเนาะอย่างเช่นตัวนี้เราได้ทักษะเพิ่มเติมขึ้นมาท่านผู้ชมครับเราใช้ทักษะตัวนี้นะครับอัมพาตก็ได้เนาะเนี่ยครับ เราเลือกได้เลยนะตรงนี้มันสามารถสับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาถัดมาอีกท่านผู้ชมครับให้เปิดเมนูกระเป๋าเนาะวิธีการเปลี่ยนอาวุธต่างๆนะครับก็ทำการเลือกอาวุธดูนะครับแล้วก็เปรียบเทียบตัว stat ดู ว่ามันโอเคหรือเปล่านะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไร เนี่ย เราใส่ปืนคู่ก็ได้หรือว่าใส่เป็นปืนกับโล่อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับสำหรับตรงนี้ นะ ลองเลือกดูได้เลยนะครับตัวนี้เนาะ เนี่ย เฟิร์บ ใส่สีฟ้าเข้าไปอะไรทำนองนี้เนาะแล้วก็เขาเรียกอะไรของที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับเราสามารถเอามาที่ตัวละครตัวนี้ได้นะดูที่แผนที่ได้เนาะอยู่บริเวณตรงนี้ท่านผู้ชมครับให้เรามาคุยกับ NPC เนาะแล้วก็ในส่วนของการแลกนะครับคือเอาของที่เราไม่ได้ใช้แล้วอะ มาฝากนะครับหรือเอามาย่อยนั่นแหละ มันจะได้ชิ้นส่วนตัวนี้มาท่านผู้ชมครับตัวนี้เนาะนะ แบบนี้แล้วชิ้นส่วนตัวนี้เอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับก็มันสามารถเอามาใช้ในส่วนของตัวแลกเป็นตัวนี้นะครับ แล้วตัวนี้นะครับลองอ่านดูได้เนาะก็จะเป็นในส่วนของการคราฟนั่นเองเนาะ เมื่อเอาไว้ใช้ในการสร้างอุปกรณ์นะครับก็ลองมาแลกเก็บกันไว้นั่นเองท่านผู้ชมเนาะก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเนาะส่วนการตั้งค่ากราฟิกนะครับให้เราไปด้านขวาบนเลยนะครับแล้วก็ทำการตั้งค่านะครับแล้วก็มาที่นี่แหละครับหน้าจออันแรกเลยเนาะ60 frame rate นะครับแล้วก็ตัวนี้ render ก็มี2อันนะครับเลือกเลยว่าจะใช้เทคโนโลยีไหนนะครับโดยรวมก็ไม่ค่อยได้ต่างกันมากนักนะครับแล้วก็ตัวนี้สูงสุดเลยนะครับ ต่ำสุดนะครับสูงสุดส่วนการเปลี่ยนภาษาอยู่ที่เมนูที่3นะครับตรงนี้เลยนะครับการเปลี่ยนภาษาเนาะเลือกภาษาไทยตัวเกมจะทำการรีเซ็ตรอบหนึ่งนะ ส่วนเสียงพากย์นะครับมี2ภาษาเนาะก็จะมีอังกฤษกับจีนนะครับ วันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบเกมนี้ก็ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ